ผู้ฟังเด้อ โยมา อ้อยหนอคันมันเจ้าคันได้มีคู่สอน
เปิดเพลงดังๆหน่อย
งามงอน ของอาย
ใครเปิดเพลงดังๆอะไร
สิเฮ็ดสู่คืนนอน
หำ
สิคืนซ้ำเก่า
เฮ้ยมันเป็นยังไงผมไม่เข้าใจ ว่ายังไง เฮ้ยเฮ้ย
ไม่เปิดกูเปิดเองเลย
แม่เจ้าจะได้มีคู่สอน
สอน งามงอนก็ได้เป็นของ
พี่โตชอบเพลงรถแห่ก็ไม่บอก กล่องอะไรเนี่ยกระบอกไม้สูญญากาศที่สั่งไว้หรือเปล่าเนี่ยโอ้ยไม่ใช่ก็ใกล้เคียงหรอวะ อาโจโอ้โหเสื้อ อะไรกันนี่โอ้โห เสร็จโกเอาไปแบ่งเพื่อนฝูงเอาไป 10K อ่ะ อีกคนซักซ่าไอ้บาบ้าสารยำนี่คนนี้ขาดไม่ได้เลย ท็อปสันแต่หำไม่สั่นนะเหลืออีกหนึ่งความภาคภูมิใจ ทำกับข้าวให้กูเด็กที กูหิว คนอะไรเล่นแต่ฮีโร่ลูกโป่ง ผมแทบไม่ต้องสงสัยว่าพ่อหนุ่มน้อยที่มีผมอยู่ที่เอวนั่งอยู่ตรงนั้น เขามี หำใหญ่แค่ไหนกันเรามาดูในคู่แรกเพนเอดประทะกับโฟซูเมอร์ แล้วเปิดมาด้วยความเด็ดเดี่ยวของพี่เดดเพอร์เฟกที่เปิดผีเจริญขึ้นไปบนบ้านแต่ก็เจอพวกพี่เขามากันเต็มเปิด BKB หนีกลับแม่งเลยเอาเป็นซะอย่างนั้นและเพื่อนที่กำลังตามมาก็ต้องกรูหนีไปด้วยแถมยังมีเจ้าจรวดน้อยวิ่งไล่ตาม
เสร็จกูแน่อีเพล
แถมพี่สตอมก็วิ่งตามไปด้วย
เฮ้ยจะหนีไปไหนนี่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 
ก็ยังเดินตามอยู่จนกระทั่งเดดเพอร์เฟกขึ้นไปหมุนติ้วพี่สตอมเห็นท่าจะดีพุ่งไปแบบ 850,000 เพื่อที่จะใส่เต็มที่ฮัโชเชะก๊อกแรกไม่ถึงพุ่งก๊อกที่2น้ำมันหมดตายห่าทีแบบนี้พุ่งมาสักไกลพุ่งมาเพื่อตาย เล่นตั้งนานเล่นเพื่อแพ้ เวรเอ้ย <laughs> ตายได้เชี่ยสัตว์ SG ประทะกับ เป็นเอดเฮ้ยชื่อทีมไม่เป็นมงคลซะเลยมันเป็นช่วงเวลาต้นเกมที่พี่กังก้าเห็นว่าไม่ดีแล้วพี่จักฟรีฟาร์มก็เลยจะมาแกงซะหน่อยหนึ่งแล้วก็เลยเจาะต้นไม้เข้าไปอยู่ในซอกหลืบป่าแล้วก็ชะงึกเฮ้ชะงักเฮ้ชะงึกชะงักมาบอกเอาสักทีหนึ่งหลังจากนั้นก็ปล่อยน้ำออกไปก็เกิดคราบน้ำเหนียวหนืดหืดใส่พี่จักรนอตจนลอยขึ้นฟ้าพี่มาสร้างกรงขังหมาแล้วปลาหอกหักพุ่งดิ่งไปโดนพี่จักรนอตพุ่งออกจากกรงขังหมาปั่นหนีกลับบ้านในหน้าตาเฉยเลย
bye bye ไอ้กระรอก
เจ้าคอมโบขัดแข้งขัดขากันเองซะอย่างนั้น ซิมปรีทูเบตประทะกับอีโก้บอย แล้วก็เปิดมาด้วยจังหวะของพี่สองตัวบาทของทีมซิมปรีทูเบตที่ยืนอยู่เรนกลางและอยู่ดีๆพี่เอิร์ธซ่าก็กระโดดเข้ามาเพื่อจะกล่าวให้เขา Go go แต่พี่ทัดก้าก็หมุนกิ้งเข้ามาต่อยลอยขึ้นฟ้า
เออต่อยกูหาสิแต่
แต่สักพักหนึ่งจูมงธนงสิงห์ก็เสียบกับที่เออร์ซ่าพี่เพโกเลียพยายามจะหมุนติ้วแต่พี่ทัดก้าบอกไม่ต้องเอาดีดีกว่าเพื่อนอันตรายแต่พี่เอเบอร์ไม่ยอมบอกว่าเมียนมาเลยเพื่อนเราจะจัดการมันทั้งสองคนและพี่ทั้งสองก็ไม่รอช้าที่จะพุ่งใส่ไอเวนตะไรสองตัวบาทที่เข้ามาเย้ยหยันแต่ด้วยความสุดจะเปรี้ยวทรีนของพี่ทัดก้าก็ยังเดินกลับไปเพื่อที่จะไปหาเออร์ซ่าในระยะประชันชิดแถมยังหมุนกิ้งกิ้งหลุนดุนเข้าไปชนและสิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น โดยช่วงเวลาที่มันเป็นความเป็นความตายของพี่ทัดก้าจึงหาวิธีรอดของตัวเองได้พี่แกจึงใช้ไม้เด็ดออกมาคือการป่าน้ำแข็งบล็อกป่าโป๊ะเอ้ามึงป่าบล็อกใครบล็อกตัวเองไงตายเลยไอ้เวรเอ้ย เรื่องดีๆมีไม่จำเรื่องระยำจำไม่เคยลืม วิซีเกมมิ่งประทะกับ อะไร
ปะทะกับอะไร
ก็อะไรไงมึงอะไรมึงอะไร กูว่าจะมีปัญหาเลยเอาเป็นว่าเรามาดูช่วงที่พี่เนี่ยกำลังจะมาเอาป้อมแต่ก็โดนกิ้งหลุนๆเข้ามาพุ่งใส่จนพี่แกเกือบจะไหลตายวิ่งสับตีนหมาหนีออกไปได้แต่ความชุลมุนก็ยังคงอยู่เรามาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นแล้วสังเกตพี่แบดไรเดอร์ดีๆในช็อตนี้พี่แกติด stun เรียกได้ว่าแทบไม่ทำเหี้ยอะไรเลยจนปล่อยให้เพื่อนตายไปแล้วพี่เขาก็เดินหนีออกขวาแม่โดน slow trap ของเทมพลาด้วยพยายามเดินหนีนี่ปล่อยน้ำมันใส่เทมผ้าด้วยนะใส่โคนเขาขึ้นโอโชกิมสโตกใจไงเวียงไหมเวียงมาโดนเต็มๆติด slow แต่พี่เขาก็มีเพื่อนเข้ามาช่วยทันโดยพี่วอยสปิริตพุ่งเข้ามาแล้วก็ระเบิดเจ้ากิมสโตกตายไปแถมดูดเทมผ้าด้วยจุ๊บๆพอดูดเสร็จแล้วเทมผ้าก็ต้องตายสลายไปแต่พี่เขาก็ยังมีเอเจโยเรียกได้ว่ายังมีโหมดสมองที่2ไว้ใช้งานหลังจากพี่เทมผ้าเกิดขึ้นมาพี่เขาก็ทำการวิ่งหนีไปเอ้ามันจบง่ายจังไม่เห็นมีอะไรเลยและหลังจากนั้นพี่แบทไรเดอร์พี่เขาก็จะเดินไปเก็บ rune bounty และพี่ทัดก้าเขาฝั่งโน้นก็จะมาเก็บ rune bounty เช่นกันพี่เขากำบัดวิ่งเข้ามาต่อยแบทไรเดอร์ตายหาไปทันทีเลยกูดูแทบไม่ทันเลยให้ตายเถอะแถมเพื่อนก็ยังมาโดน duel ตายด้วยโอ้โห ไม่ได้หาอะไรเลยไม่ได้ช่วยทีมยังตายฟรีแถมอยากซื้อเกิดอีกมึงซื้อเกิดทำไมอ้าวว้าไปเลนบนแม่พี่เด็กทำการตีคลิปตายอ้าวว่างงานเลยสิมึงงานนี้มึงจ่ายเกิดเพื่อ มึงซื้อเกิดเพื่อสีแดดอะไรกัน
อาร์เอสเตอร์อับราเฮอร์ประทะกับ PSG LGD ปอลี ทีมแอตเตอร์อับราเฮอร์หลังจากที่พวกพี่แกเอาป้อม tower ที่เลนบนเสร็จก็มาแวะฟาร์มสักนิดนึงแต่ทีม PSG LGD ก็ไม่ยอม
เมื่อกี้มาเอาป้อมกูเหรอ
พี่เวทคิงก็ทำการเดินฟาร์มต่อไปอย่างเรื่อยๆฟาร์มแคมป์นู้นจนมาถึงแคมป์นี้
เฮ้ยแคมป์ไอสัตว์ไม่ใช่แคมป์อย่าสับให้หน้ายื้อ
ด้วยเป็นโซนที่อันตรายพี่เวทคิงจึงรีบกิน creep แล้วเดินกลับมา แต่เอ๊ะ item drop เอ้าไมเบเกอร์เฮ้ยนั่นไงแสงแวบๆพี่เวทคิงรีบเดินเข้าไปเก็บแต่พี่จักรนอตเข้ามาเห็นแล้วก็สับ
โจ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 
แต่ด้วยความที่เป็นสับเล็กพี่เวทคิงจึง stun เข้าหน้าพี่จักไปแต่ก็ต้องโดนดูดของวอร์สปิริตจนตัวแตกระเบิดสมองที่2พี่เขากำลังทำงานเปิด BKB แล้วก็ warp กลับจนโดน Clockwerk hook โอ้โห จุกขี้ตายไปเรียกได้ว่าตายกันทั้งโคตรตายกันทั้ง Earth Spirit ทั้งไจโรคอปเตอร์โอ้โหไอ item สารยำนี้เลือกเวลา drop ได้เชี่ยจริงๆ
ไอ้เวลาให้ drop เสือกไม่ drop ไอ้เวลาเป็ดแบบนี้มึง drop ดีจริงๆเฮ้ย
เฮ้ว่าไง นายรู้หรือเปล่าว่าดอทเนี่ยมันมีแผนแบบการเล่นในการส่งของของ courier นี่ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งที่ดีเราจะเอานกน่ะออกมาไว้หน้าบ้านสักนิดนึงมันจะได้ส่งของเร็วก็ปกติแถมมันยังย่นเวลาได้ตั้ง 2-3 วิอีกด้วยนะ <laughs> PSG LGD ปรารีสประทะกับทีม อีมี ใช่แล้วสิ่งที่ท่านเห็นในขณะนี้คือ Nature Prophet ของทีม PSG LGD ได้ทำการเสกลูกน้องทั้งสองขึ้นมา
ไปค่ะเพื่อนไปทำภารกิจกันทางนี้สะดวกเพื่อนขึ้นมาเลยขึ้นมาขอบใจนะ
แต่ตัวที่เฝ้ามองต้นทางก็ต้องมาโดนซุ่มโจมตี
ว้าว
ถ้าจะยิงแบบนี้ยิงผมก็ได้นะเอาละเรามาดูภารกิจของไอ้สองตัวบาทนี้กันต่อดีกว่าว่ามันจะทำอะไรกัน
หาขึ้นไปข้างบนเหรอเอาก็ใช่ไงเอาก็ใช่เหรอไปกันเพื่อน โอเคโอเคขึ้นทางนี้นะเพื่อน โอ้ยโอ้ยป้อมตีฉันเหรอเอาก็ใช่ไงเอากูแตกอ๋อเพื่อนตายแล้วเราจะต้องทำภารกิจให้สำเร็จ โอ้ยนั่นไงเจอแล้วนี่ไงนกออกเหรอตบเลยตบแปะเอ้ยตบแปะเลยนี่ต่อยเลยชกชกหน้านี่ตายมึงตายเรียบร้อยได้เงินมึงโดนกูแน่โดนกูนี่ตบดากตบดากหนึ่งทีจะตบอีกทีหนึ่งแล้วนะโอ้ยโอ้ยปั๊มมา ตาย
แล้วก็นี่ไงโอ้โหได้ courier อย่างสวยงามได้ทั้ง rune bounty อะไรมึงจะคุ้มป่านนี้แม่ step เยอะนะเราเนี่ยใช่ <laughs> โอ้ยมันเยี่ยมมากเลยไอช็อตที่โดนยิงนะ เป็นผมได้ไหม <laughs> ผมอยากโดนยิงแบบนั้นนะ
โฟซูเมอร์ประทะกับทีมอันไดอิง ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ทีมของอันไดอิงมาเฝ้าทัพอยู่บนสามเหลี่ยมที่ไว้ใช้ฟาร์มของทีมโฟซูเมอร์และการซัดนัวก็เกิดขึ้นเมื่อพี่เอิร์ธสปิริตกิ้งหลุนๆเข้ามาจนทำให้พี่ทีบีตกใจเปิดใหญ่ใส่ BKB และด้วยความที่สงครามอยู่ใกล้เพียงเอื้อมมือพี่จักรน็อตที่ยืนปั่นคลิปก็รีบเดินดุมๆเข้าไปเพื่อที่จะช่วยเพื่อนในจังหวะนี้พี่เอิร์ธสปิริตใกล้จะสิ้นใจตายไปแล้วแต่พี่จักรน็อตก็ไม่ยอมเห็นเพื่อนโดนตีเลยรีบพุ่งเข้าไปเพื่อที่ใส่ ulti เข้าไปใส่กระโรตัสออฟจนเกิดการเกี่ยวพาราสีกันอยู่ด้านบนจนพี่ทีบีใส่ไปถึง ultra kill เลยทีเดียว อันติสวยขนาดนี้กูว่าไม่ได้มาช่วยเพื่อนละมาฆ่าเพื่อนแท้ๆพี่แกก็รีบสับตีนหนีอย่างรวดเร็วพร้อมตะโกนบอกเพื่อนข้างๆว่ามึงรีบพิมพ์ GG สิเดี๋ยวมัน rampage พี่ออกเบดก็เลยทำการพิมพ์ GG ให้โดยที่เกมยังไม่จบจนบ้านระเบิดไปโอ้ยอด rampage เลยไอ้เวรเนี่ย แบบนี้ก็ได้เหรอ
เมื่อกี้กูมาช่วยเพื่อนแต่ไม่ตายกันหมดทีมวะ เออร์เฟน 4AM ประทะกับทีม อีหมี และช่วงเวลากลางเกมนี้ฮีโร่ core อย่างมัฟฟิงก็ต้องฟาร์มเพื่อที่จะหาไอเทมโดยไอเทมดีๆอย่าง Ethereal Blade ที่พี่แกยังไม่มีมีเพียง Manta เท่านั้นแถมพี่เขายังมีพี่มาที่ยืนดูต้นทางความปลอดภัยให้อีกด้วยโอ้โหนั่นไงเจ้าเคอเรียน้อยมาส่ง Ethereal Blade ให้แล้วผสมกันเป็นดาบเขียวมหาปรายแล้วเป็นช่วงเวลาที่พี่เขากูก็มาใส่พอดี
<laughs> กงขังหมาช่วยกูด้วยเพื่อน
ได้เลยเพื่อนฉันจะชุบเขียวให้ รักด้วยความรักจากสารเขียวที่เพื่อนส่งมาให้ทำให้กระทาแดงนั้นแรงขึ้นไปอีก เอา อุตส่าห์ชุบเขียวให้โดนกระทาแดงฉีดทีเดียวตายห่าเลยถ้าช่วยแบบนี้อย่าช่วยดีกว่านะพี่ม็อบ
ถ้าจะช่วยแบบนี้แล้วก็ ฉันว่าฉันช่วยตัวเองดีกว่านะ <laughs>